ฟังแล้วสะเทือนใจ ให้ข้อคิดและทำให้ ของป้าธรรมดาคนหนึ่งที่ถูกพันตรีหยาม ชีวิต เธอมีอาชีพขายข้าวแกง ตื่นตั้งแต่ตี 3หุงข้าวแกงถังใหญ่แล้ว เงินไม่พอป้าก็แถมให้โดย ก็ยิ้มให้เหมือนกันหมด แต่ใน ชาสูงเครื่องแบบพันตรีลงจากรถ สีหน้าหงุดหงิด วันแรก เมื่อเขาเดินผ่านแผงข้าวแกง มีปัญหาแต่คำ เสียงดังขึ้นใช้คำพูดรุนแรงต่อหน้าทหาร มีใครกล้าพูดป้าสีหน้าเสียน้ำตากลอ ในชีวิต หัวใจของหญิงชราสั่นไหว หยุดมือแล้วหยิบโทรศัพท์เก่าๆขึ้น ไม่ได้ด่าไม่ได้ร้องไห้เสียงดังเธอเพียงกดเบอร์ ทหารระดับสูงเริ่มออกมาจากอาคาร จากนั้นรถยนต์ประจำตำแหน่งนายพล พลสามดาวเดินตรงไปหาป้าสีแล้ว อ่อนโยนว่า พี่สีไม่เป็นอะไรนะครับ เมื่อความจริงถูกเล่าซ้ำต่อหน้า ใจไม่ออก นายพลกล่าวช้า หนักที่ทุบลงกลางใจของทุกคนพันตรี สอบสวนอย่างเป็นทางการ ไม่มีการ เธอเพียงยกมือไหว้และพูดเบาๆว่า พูดมันทำร้ายคนได้มากว่าที่คิด ผู้อื่น ป้าสียังคงขายข้าว ของใครหลายคนในค่ายเปลี่ยนไปตลอดกาล จากช่อง Kindness Spark ไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อีกแล้วพบใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ